อ่าเดี๋ยวเราสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันผลระเบิดเองครับผมที่ผมนี่เคยผม BoMChaNZ อีกแล้วนะครับทุกคนเย้ ก็ตั้งแต่คลิปนี้ทุกคนวันนี้ผมไม่ได้มาแปลกใจอยากอะไรเลยเว้ยทุกคนเพราะผมว่าวันนี้ผมดองเข็มไม่ทันนะก็เลยมาทำ วันพีชทุย ก็ตั้งแต่คลิปนี้ผมเราอยู่กันในเกม Roblox ไม่ใช่วันพีชนะไม่ใช่ Legends นะ Roblox BloxPiece กันครับผมอ่านั่นเองนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้ผมก็จะมาทำการอะไรกันทุกคนหาผลกันอีกเช่นเคยทุกคนก็สำหรับเกม BloxPiece นั่นเองก็เป็น อี พี หนึ่งนะผมคนขอก็เลยลองโหวตดูว่าอยากให้ทำกันไหมก็คือเสียงค่อนข้างมากนะว่าอยากให้ทำกันครับผมสำหรับ BloxPiece นะเห็นว่าอยากให้ทำกันนะสำหรับ BloxPiece นี้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จะมาหาทั้งหมดสองผลในการนะผมผลละชั่วโมงนะครับทุกคนอ่าก็ใช้สูตรจากน้องๆครับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะผมก็จะเปลี่ยนจาก OnePieceLegendary นะครับผมมาเป็นใช้สูตรจาก BloxPiece กันบ้างนะครับทุกคนก็ก่อนที่จะไปดูกันนะผมอย่าลืมที่จะฝากกดไลค์ให้พี่สามสิบไลค์เหมือนกันครับผมก็อย่าลืมฝากกด subscribe และกดกระดิ่งให้พี่บอมมือด้วยนะกันครับผมถ้าเกิดว่ากดแล้วนะครับผมอ่าเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้ผมก็อยู่กันกดผมจำไม่ได้ว่ากดอะไร warp นะกดตัว E ปะ อ๋อกดตัว R นะครับทุกคนในการ warp นะครับผมอ่า ปึ๊บอ่าตีนะผมนี่นี่นะทุกคนนะเปิดเสียงก่อนนะครับ อือหือเป็นอะไรที่คนสุดยอดจริงนะทุกคนปูไม่เปิดนี่นี่ นี่ข้ามเวลานะผมก็คือตอนนี้คือ BloxPiece ยังไม่อัปเดตเว้ยทุกคนแบบว่าโคตรแบบมันนานมากเลยที่มันยังไม่อัปเดตนะผมก็ตอนนี้คือผมใช้ตัวผู้หญิงนะเว้ยทุกคนดูเป็นไงอย่างเท่ทุกคนเหมือนหน้าปกไหมเราหน้าปกเปรียบเทียบกันทุกคนเราขึ้นให้ดูนะครับอันนั้นปกเปรียบเทียบกันเว้ยทุกคนนะผมก็เหมือนกันนะนะครับผมก็อยากสูตรแรกครับผม หลักสูตรที่หนึ่งผมจากน้อง เอ บี เอ็ม Water นะผมคือหนึ่งให้ตี bandit ห้าตัวสองไปเกาะท้องฟ้าที่สูงสุดใช่ไหมครับผมอ่าสามคือตั้งนะโมสามจบหาผลครับผมอ่าได้เลยนะผมอยาก จากน้อง R A B M Water นะผมได้เดี๋ยวไปหา bandit กันสักครู่นึงนะครับผม
Five minutes later.
โอเคทุกคนทุกคนเราเจอ bandit กันแล้วน้อยนะครับผมแล้วเปิดไฮคีแล้วก็เปิดไฮคีสังเกตทุกคนเดี๋ยวเราไปฆ่ากันเลยดีกว่าเดี๋ยวเอออ่ะเฮ้ยปิงปิงฮัลโหลปิงปิงเพียงปิงปิงปิงเพื่อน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 อะไรครับเพื่อนเออห้าวจัดห้าวจัดอย่ามาสู้กับพี่ไอ้น้อง เร็วไปร้อยปีที่เองจะมาสู้กับพี่ไอ้น้องชาย อ้าวเอ้ยทองมันเมาอ่ะทุกคน ตูมนะผมแตกครับหนึ่งตัวนะผมตัวนี้หนึ่งนะทุกคนอ่าตัวนี้หนึ่งนะครับ
ตัวที่สองต้องมาแล้วทุกคนนะครับผมเออต้องมาทุกคนคาเฟ่เงือกไม่โดนโดนโดนดิโดนดิเออนั่นแหละทุกคนอ่าอ่าเรียบร้อยครับทุกคนสองตัวที่สองครับผมตัวที่สามครับทุกคนนี่นี่นะผมอ่าเรียบร้อยครับทุกคนตัวที่สามครับผมลุยเอาไม่แตกด้วยอ่าคาเฟ่เงือกแปดพันแผ่นมีด้วยเหรอห้าพันแผ่นมีแต่ห้าพันแผ่นนะทุกคนนะครับผมอ่าตัวที่สี่ทุกคนอือหือโคตรสุดยอดจริงนะทุกคนทำ BloxPiece แบบนี้นะ โอ้ยตัวที่สี่ครับลุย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 ก็คืออันดับหลุดฟาดหน้าหลุดบ้านเปียเลยครับมีทันโตครับทุกคนตัวที่สี่ครับผมตัวสุดท้ายอ่าปาดหน้าไม่โดนเลยว่ะโอ้โหดับแสงฉีดหน้าฉีดหน้าอ่าเลือดไม่ลดเลยจ้าโอ้โหโอ้โหอย่านะจ๊ะจุ๊บใจเย็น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 อุ้ยทุกคนมาเล่นอ่ะคนมาเล่นอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนายโง่มาเล่นอ่ะทุกคนนี่ เรียบร้อยครับทุกคนตัวที่ห้าเรียบร้อยครับผมต่อไปผมให้
เกาะท้องฟ้าใช่ไหมได้ก็ผมไปเกาะท้องฟ้ากันเลยดีกว่าเนาะเราผลเราบินได้ทุกคนเราเลยไปเกาะท้องฟ้าได้นะครับไปบินมาเลยปิดฮาคิด้วย <laughs> ทิ้งมันไว้นี่แหละทุกคน <laughs> โคตรโหดเลยว่ะทุกคนเนาะโคตรโหดจริงๆนะครับผมอ่าเราไปดูกันว่าเราจะเกลือนไหมนะทุกคนขออย่าเกลือนะ part เนี้ยคือ part เนี้ยผมมี game pass ด้วยนะผมเพื่อให้การเป็นการหา
ใช่เหรอ
ใช่พ่อง <laughs> นะผมก็สารพัดนี้ <laughs> ก็สำหรับ
อ๋อ
part นี้ก็ผมมี game pass ได้ช่วยกันหาหาเยอะขึ้นนะทุกคนนะครับผมก็เป็นอะไรที่โคตรสุดยอดจริงๆนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงพิไอตรงพิพิธภัณฑ์ด้วยพิพิธภัณฑ์ไหนจะไปตรงศิลานั้นกันนะครับทุกคน
พี่อะไรไหม
โอเคทุกคนถึงเรียบร้อยครับผมไหนมันเร็วๆดีไหนมาเร็วๆดิ อุตส่าห์พามอัดด้วยใน BloxPiece นะทุกคน
อะไรอ่ะ
ก็เออไนท์ที่เรามาอัดเนี่ยเพราะเราดองเขียนไม่ได้ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมไนท์
มันมันมีแต่คนมาฆ่า
ใช่ทุกคนแล้วมันก็ ping ด้วยนะครับวันนี้คือ ping เยอะมากทุกคนก็โอเคทุกคนเราถึงเราขึ้นมาถึงเกาะลอยฟ้าสูงสุดแล้วนะทุกคนอ่าเสร็จแล้วนะผมตั้งนะโมสามจบใช่ปะ ตั้งนะโมสามจบอีวีบีโซภาควาอาระหัมซัมมามันมีด้วยวะ กูว่านรกนรกก็คือแค่ชื่อน้ำพริกครับทุกคนมันใช่เหรอวะ <laughs> นะผมตั้งนะโมสามจบนมอันนั้นปาซาเยเดี๋ยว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 ไม่ใช่ทุกคนเลย
ผิดบทผิดบทละผิดบทละ
อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะทุกคนโอเคทุกคนไม่ใช่นะผิดบทนะผมก็โอเคอันนี้ใช่ไหมอ่านะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระวะใหญ่โตยาวเป็นกิโลของผมมันยาวสิบนิ้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาทำผมยาวจริงๆนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะไออวัยอวัยวะใหญ่โตยาวเป็นกิโลของผมห้าสิบเมตรนะครับยาวเกินยาวเกินทุกคนหยอกหยอกหยอก
One hour later.
ทุกคนเอาดีๆแล้วนะผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วทำไมเราต้องมาสวดมนต์ด้วยวะอ่าอีกท่อนหนึ่งนะผมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะแล้วทำไมเราต้องมาท่องด้วยวะ อย่างชอบเลยว่ะทุกคน
ทำไม
ทำไมต้องมาท่องด้วยวะแล้วมันจะได้จริงเหรอไอ้ครั้งที่แล้วหลวงปู่เคียงมันยังไม่พอใจอีกเหรอมันก็เกลือนะทุกคนทำไมไม่พอใจอีกเหรอฮะ เขามูสาใช้ตัวผู้หญิงนู่ชอบบดีชอบบดีหน้าออกจะน่ารักใช่ไหมใช่ปะมีโบด้วยนะทุกคนโอ้โหเขาไม่ได้จ่ายทุกคน มันเกี่ยวอะไรวะนะทุกคนก็ระหว่างนี้ก็รออีกประมาณสามทีผลก็จะเกิดแล้วทุกคนก็เกิดประมาณหกโมงนะห้าเจ็ดนะตอนนี้คือเป็นเวลาหกโมงแล้วทุกคนก็นั้นเดี๋ยวไปรอตอนที่มันแจ้งเตือนนะทุกคนโอเคครับผมไปโอเคทุกคนตอนนี้มันก็แจ้งเตือนเรียบร้อยแล้วนะทุกคนว่าเราว่าวันนี้เราจะเกลือมันทุกคนเราพูดแบบลิ้นติดขัดมากทุกคนวันนี้โคตรสุดยอดจริงๆนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดจริงๆนะครับแล้วกูจะพูดทำไมบ่อยนะว่าว่าต้องมาว่ามันโคตรสุดยอดจริงๆแล้วทุกคนแล้วกูเป็นอะไรของกูวะวันนี้โอเคเก้าร้อยเมตรทุกคนเอาเวลุยเราไปกันเถอะนะ ก่อนที่เราก่อนที่ไอ้นายโง่มันจะเจอนะทุกคนเราไม่ยอม
Surprise, motherfucker.
ไหนไหนพร้อมไหม พี่ถามก่อนเองเองพร้อมไหม
พร้อม พร้อม
พร้อมไหม
พร้อม
พร้อมใช่ปะ
อ่ะ
มันรู้อ้าวกูนอนได้ไงโอเคทุกคนนะครับผมก็
อะไรวะ อะไรวะ
เฮ้ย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 เกินไปมันก็เกินไปลองบ้างไหม
อะไรหรอ
ลองบ้างไหม
มันก็อ่ะอ่ะดิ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 
มามามา
สวนนะ
เมื่อกี้มึงทำกูเมื่อกี้มึงทำกู
สวนนะ
อ่าอ่าอ่า
สวนนะอ๋อ อ่า
อ่า
อ่าวิ่งวิ่งอ่าอ่า
หาผลไหมหาผลกันไหมเอ้ยเอ้ยเกินไปหาผลกันไหมว่าวันนี้เราว่าวันนี้เรายังไม่เกลือเราต้องพูดว่าเรายังไม่เกลือบอมยังไม่เกลือบอมจังไม่เกลือแล้วก็บอมจังไม่เกลือผมไม่เกลือแน่นอน
อ่า อ่า
มาไปแค่ห้า โอเคทุกคนเราเราจะอ้อมนะครับผม ในเดินเช้ายังวะ
ทำทำไมวะ
อ๋อ เอ้ามันอยู่ไหนวะอยู่นู่นก็ไม่บอก
อะไร
อุ้ยขอโทษด้วยครับพี่เลอ โอ้ยเลยอีกแล้วแม่
เลอหนักเลยนั่นน่ะ
เมื่อกี้เมื่
อิ่มนะเรา
อกี้เมื่อกี้ไม่อิ่มครับผม
เจอแล้วเฮ้ยพี่ผลสุดแล
เฮ้ย่เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
โอเปโนมี
ทุกคนเห็นว่าเห็นว่าคนเห็นว่าคนอยากได้ผลบอมมาเยอะมากนะครับทุกคนได้ข่าวว่าอยากได้กันเยอะดิได้ข่าวเอาไหมเอาไหมเอาไหมทุกคนเดี๋ยวแจกเดี๋ยวแจก
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้เดี๋ยวเชื้อโรคความเกลือติด
โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปแจกกันดีกว่าทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าเข้าไปแจกดีกว่ามีใครอยากได้ไหมครับ
ใครมันจะมีใครเอาไว้
มีใครอยากได้ผล มีมีใคร
ดาหน้าหน้าด้าน
มีใครอยากได้ ผลบอมบอมไหมครับ
บอกไหม
ผลบอม
แล้วก็ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไปทีหลัง
ผลบอมไหม
โอ้ดูดู
ไอ้โหดร้ายว่ะเฮ้ย โอเคทุกคนทำรูปก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปแกล้งคนกันทุกคนนะครับผมไม่มีใครเอาเดี๋ยวเราจะให้ไนท์กินนะครับ
เดี๋ยว
ไนท์ไนท์กินเถอะเชื่อพี่โอเคทุกคนเราแท็กแล้วทุกคนเดี๋ยวเรารอคนตอบทุกคนว่ามีคนตอบไหมครับทุกคนอ่าจะมีคนเอาไหมครับผมมีใครอยากได้ผลบอมไหมครับอ่า
เฮ้ย
One hour later.
โอเคทุกคนโอ้โหทำไมวะไม่มีใครเอาเลยทุกคนโอ้โหเดี๋ยวใจว่ะโอ้โหอุตส่าห์ได้ผลดีๆไม่มีใครเอาใช่ไหมไนท์ เห็นเนี่ยคนอยากได้คอมเมนต์มาพี่พี่ผมอยากได้ผลบอมจังเลยพี่ผมอยากได้ผลบอมจังเลยพี่แล้วทำไมไม่มีใครเอาเลยอ่ะเอ้าก็เจอผลบอมมาเนี่ย
นี่ ผลดีมากเลยครับ
เนี่ยก็เจอผลบอมเนี่ยยังไม่มีใครเอาเลยเนี่ย
เออนะทำไมไม่มีใครเอาอ่ะเออเออ
ไม่มีใครเอาเลยโอ้โหเสียใจเนี่ยไม่มีใครเอาโอ้ทุกคนยังชอบเลยกิน
กินโชว์
อ่ะกินเองก็ได้อ่ะกินโชว์อ่ะกิน
กินโชว์ กินโชว์กินโชว์
กินดิเออเออ ยังชอบเลยครับน้อง
คัดผมเข้าแคนหน่อย
ลาก่อนโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาอาคาวประยุทธ์กันดีกว่าทุกคนนะครับผมอาคาวประยุทธ์นะครับผมนั่นเองเขาคือผมอ่ะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของอาคาวประยุทธ์มากเลยครับทุกคนนะครับ เขาเป็นคนที่โด่งดังมากเลยทุกคนเขาเป็นคนที่พูดภาษาอังกฤษเก่งมากครับทุกคน แล้วมาอยู่ดีกูเข้าการเมืองครับทุกคนนะครับผมก็ต่อไปผลต่อไปนะผมจากน้องคนที่สองนะผมน้องคนสุดท้ายนะผมเพราะผมจะถ้าเกิดผมทำคลิปนี้ผมจะทำทั้งหมดสองผลนั่นเองนะครับทุกคนเพื่อไม่เป็นการซ้ำของใครนั่นเองนะครับทุกคนนะครับผมอ่า จากน้องคนแรกผมจากน้องคนต่อไปผมจากน้อง
โอ้โหเลย
เอ็กซ์ ดี Gamer ครับผมอ่าหนึ่งค่าบอสลิงใช่ไหม อืมจัดให้ครับผมบาข้าวเอาบอสลิงกันดีกว่า เฮ้ยช่วยพี่ฆ่าบอสลิงหน่อยบอสลิงมันโหดกันไปเฮ้เฮ้เฮ้เกิดแล้วเหรอไอโง่โอเคทุกคนก็ตอนนี้ก็ผลก็เกิดเรียบร้อยแล้วนะคนจากน้องคนต่อไปนะผมอยากน้องชื่อว่าอะไรดีโอ้ก็บอกเลยนี่ว่าชื่ออะไรหาเอ้ยกูจะพูดอีกทำไมวะโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาผลกันทุกคนเราลองมาตั้งหนึ่งชั่วโมงนะครับผมเป็นอะไรที่โคตรว่าโคตรพ่อโคตรนานเลยทุกคนเราจะใช้ตอนนี้คือผมเดี๋ยวผมใช้ผลกราวิตี้อ่าเออคือเออคืออ๋อกูแตกเฮ้ยขึ้นดิขึ้นขึ้นเออกูแตก ฮัลโหล โอ้โหเฮ้ เฮ้เฮ้เฮ้เราผมใช้บัคบากี้ไม่เป็นนะครับทุกคนอ่า มาใช้เรือดีกว่าทุกคนปิงไม่น่าจะเยอะนะครับผมน่าจะเล่นได้แหละนะครับปิงโอเคทุกคนปิงไม่มีครับผมสวยไม่มีปิงครับเดี๋ยวเราตามผมต้องหกร้อยเมตรพระเจ้ากล้วยทอดท่านแน่ ฮันแน่ผลอะไรน่ะ อืม ฟินิกซ์หรือเปล่านั้นทุกคน โอ้โห มีอะไรแหลมๆขึ้นมาด้วย ฮันแน่ เล่นนะ เล่นกับเรานะ เล่นนะ ฮันแน่ทุกคน ผลฟินิกซ์กับผม พระเจ้าจอร์จ ผลฟินิกซ์โคตรๆเลยทุกคน โอ้โห คนพาเนี้ยผมไม่เกลือนะทุกคนแบบว่าแบบบอกแล้วว่าผมไม่เกลือเชื่อผมอย่างนั้นทุกคนก็โอเคครับทุกคนก็ตั้งแต่คลิปนี้ก็ผมก็จบวันที่เรียบร้อยทุกคนเป็นไงทุกคนเห็นความเค็มของผมทุกคนขนาดมาเกมเนี้ยยังก็เค็มเหมือนเดิมนะครับทุกคนก็ในคลิปนี้ผมอย่าลืมที่จะฝากกดไลค์พี่สามสิบไลค์กันด้วยนะกันครับผมแล้วก็ฝากกด ไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งมุ้งมิ้งกิ้งพี่บอมกันด้วยนะครับผมพี่ลงคลิปทุกๆวันนะผมเวลาห้าโมงสิบห้านะครับทุกคนนะครับผมก็คลิปนี้พี่บอมขอลากันไปก่อนถ้าเกิดใครอยากให้ทำอีกก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะผมคอมเมนต์สูตรหรือว่าอะไรนี่พี่เอาน้องมาสองคนเพื่อในสูตรใน BloxPiece นั่นเองจะเลือกน้องมาสองคนนั่นเองนะครับผมก็คลิปนี้ใครอยากให้อีกก็เดี๋ยวคอมเมนต์กันนะค่ะคลิปนี้พี่ขอลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแต่ทีนี้พี่ผมขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
悲しみさえあの日の苦しみさえその全てを愛してたあなたと共に胸に残り離れない苦いレモンの匂い雨が降り止むまでは帰れない今でも。